คุณเคยไหมครับ ตั้งใจว่าจะเริ่มงานพรุ่งนี้ แต่พอถึงวันจริงก็บอกตัวเองว่า เอาไว้พรุ่งนี้ละกัน แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายงานไม่เสร็จ ความฝันไม่เกิดขึ้น แล้วก็ตกอยู่ในวังวนเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฟังดูคุ้นใช่ไหมครับ วันนี้ใน Reset ชีวิต Podcast เราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เพราะถ้าเราไม่แก้นิสัยนี้ ชีวิตเราจะวนอยู่กับที่ แต่ถ้าเราเอาชนะมันได้ ชีวิตคุณจะไปได้ไกลกว่าที่คิดแน่นอนครับทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง หลายคนคิดว่ามันคือขี้เกียจ แต่จริงๆ ไม่ใช่ มันคือเรื่องของสมองและจิตใจ สมองเราชอบความสุขระยะสั้น เช่น เล่นมือถือ ดูซีรีส์ มากกว่าเจอความยากระยะยาวอย่างทำงานหนักๆ อีกอย่างคือกลัวล้มเหลว ถ้าไม่เริ่มก็ไม่ต้องเจอกับความผิดหวัง ผลเสียของการผัดวันประกันพรุ่ง งานไม่เสร็จ โอกาสหาย ยิ่งเลื่อน ยิ่งเครียด สุดท้ายเราจะรู้สึกผิดกับตัวเอง แล้ววนกลับไปเลื่อนอีก กลายเป็นวงจรที่ไม่จบ 5 วิธีเลิกผัดวันประกันพรุ่ง 1. กฎ 2 นาที ถ้างานใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาที เช่น ตอบอีเมล เก็บโต๊ะ ให้ทำทันที 2. แบ่งงานใหญ่ให้เล็กลง แทนที่จะคิดว่าเขียนหนังสือ 200 หน้า ให้คิดว่าเขียนหนึ่งหน้า 3. ตั้ง deadline และมีเพื่อนช่วยเช็ค เวลามีคนรอเราอยู่ เราจะจริงจังขึ้น 4. จัดสภาพแวดล้อมใหม่ ปิดแจ้งเตือนมือถือ 30 นาที นั่งทำงานในที่ที่ไม่กวนใจ 5. โฟกัสที่การเริ่มไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มก็ถือว่าชนะความผัดวันประกันพรุ่งแล้ว มีคนที่ผมรู้จัก เขาฝันอยากเขียนหนังสือมาหลายปี แต่เลื่อนมาตลอด จนวันหนึ่ง เขาลองใช้กฎ 2 นาที เขียนวันละ 2-3 บรรทัด สุดท้ายปีนั้นเขาเขียนเสร็จทั้งเล่ม เขาบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่หนังสือ แต่คือชีวิตเขา เพราะเขาเลิกโกหกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้แล้ว การผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือขโมยอนาคตของคุณ ถ้าคุณอยาก reset ชีวิตจริง ๆ เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ วันนี้เลยครับ ใช้กฎ 2 นาที หรือแบ่งงานเล็กๆ แล้วเริ่มทันทีหลังจากฟังจบตอนนี้ อย่าปล่อยให้พรุ่งนี้กลายเป็นข้ออ้างตลอดไป กดติดตาม Reset ชีวิต Podcast เพื่อฟังทุกสัปดาห์ แล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ